สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้จักเกม VALORANT กันไหมคะ แล้ว VALORANT เนี่ยนับเป็นเกม Esports ไหมคะ ถ้าอยากรู้เนี่ยเรามาฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้น เราจะมาพูดถึงประวัติ VALORANT คร่าวๆก่อนนะคะสำหรับประวัติของเกม VALORANT คร่าวๆนะคะ เกม VALORANT เนี่ยเป็นเกมยิงปืนแนวมุมมองบุคคลที่ 1 ค่ะ ซึ่งเกมนี้ถูกจัดจำหน่ายโดยบริษัท RiotGames นะคะ ซึ่งบริษัทเนี้ยก็จัดทำเกม Lord of Legends เหมือนกันค่ะ โดยเกม VALORANT นะคะ ถูกประกาศครั้งแรกเนี่ย เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2019 ค่ะ และครั้งแรกที่ประกาศเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Project A ค่ะ โดยเกม VALORANT นะคะ เปิดตัวในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2019 ภายใต้ชื่อ Project A ค่ะ และก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น VALORANT ในวันที่ 2 มีนาคม ปี 2020 ค่ะ โดยเกมนี้เนี่ยเปิดให้เล่นบน PC วันที่ 2 มิถุนายน ปี 2020 เหมือนกันค่ะ และในวันที่ VALORANT มีอายุครบรอบ 1 ปีนะคะ ตัวเกมเนี่ยมีผู้เล่นถึง 14 ล้านคนต่อเดือนเลยนะคะ และทาง Riot นะคะก็ได้ประกาศออกมาว่าเกม VALORANT เนี่ยจะลงแพลตฟอร์มมือถือเร็วๆนี้ค่ะ แต่จริงๆอ่ะตอนนี้ก็มีลงแล้วนะคะ แต่เป็นทางเซิร์ฟของจีนค่ะ ส่วนเซิร์ฟไทยจะลงวันไหนนั้น มารอดูกันนะคะ
Phoenix, please tell me you have the package.
I would if somebody was a little less aggressive. Hey, stop! I said stop! Huh. Oh, that's how you want to play it. Ah!
You cannot let her plant.
All right, I'm going in.
What about the hostile?
I wouldn't worry about her.
ก็จะมาพูดถึง VALORANT ในเรื่องของ Esports กันนะคะ โดยทาง Riot นะคะ ได้ดันเกม VALORANT เนี่ยให้อยู่เป็น Esports ระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งเกม VALORANT เนี่ยจัด VCT หรือว่า Valorant Champion Tour นะคะ มี 3 ระดับค่ะ ระดับแรกนะคะจะเป็น Challenger ค่ะ ซึ่งเป็นระดับนานาชาตินะคะ
WT, and it's up to Ziff to save this map for Core. Now around Neptune, spot his elbow and sets up the bait and switch.
ระดับที่2เนี่ยก็จะเป็น Master ค่ะ ก็คือระดับนานาชาติ
โอ้โหกูเนอร์ครับรอเล่นอยู่หน้าเป็นบีเมนแบบนี้ครับช็อต retake นี่คือดูว่าจะได้โชว์ของกันหรือเปล่าเลยครับซัมติงทะลุมาแล้วได้เป็นหนึ่งพริมมี่ได้ซัมติงขึ้นมาพอเกนเทพริมมี่ขึ้นไป แล้วซัมติงกู้ยาวเลยกูเนอร์เอาหน้าหรือหลังก่อนดีแต่เขากู้เสร็จไปแล้วครับเป็นเปเปอร์เร็กไปต่อ
ส่วนระดับที่ 3 นะคะ จะเป็นแชมเปี้ยนค่ะ ก็คือชิงแชมป์โลกนั่นเอง
Gang! He's monstrous when he gets going! And he does it! Almost single-handedly! Kang Kang once more breaks another record with that pop-off. He's now got the most kills in any BO5. He said he wouldn't cry until he'd won a championship. He didn't just win today. He
โดยตั้งแต่จัดมานะคะ ก็จะมีทีมจากทั่วโลกเลย เช่น Paper Rex สำหรับความสำเร็จของ VALORANT นะคะ เกมนี้เป็นเกมแนว FPS ค่ะ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกในเวลาไม่ถึงแค่ 2 ปีเท่านั้นนะคะ แถมยังสร้างอาชีพให้กับนักแข่งสตรีมเมอร์แล้วก็ครีเอเตอร์เกมด้วยค่ะ ชุมชนเกมเมอร์ทั่วโลกเนี่ยเติบโตอย่างมหาศาลจากเกม VALORANT นะคะ สรุปสั้นๆเลยก็คือเกม VALORANT เนี่ยไม่ใช่เกมยิงปืนธรรมดา แต่เป็นเกมที่ผสมผสานกลยุทธ์ ความสามารถ แล้วก็การแข่งขัน กลายเป็นเวที Esports ระดับโลกที่มีโอกาสเป็นระดับตำนานได้เลยนะคะสำหรับตัวละครในเกม VALORANT นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Agent เนี่ยมีทั้งหมด 4 สายด้วยกันนะคะ สายแรกเนี่ยก็คือสาย Duelist ก็คือลุยแล้วก็เปิดไฟค่ะ สายที่ 2 นะคะจะเป็น Controller ค่ะ ก็คือควบคุมพื้นที่ ส่วนสายที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น Initiator ค่ะ ซึ่งสายนี้จะเป็นสายเปิดทางหรือว่าเปิดสายให้นั่นเองค่ะ แต่ก็คล้ายๆกับ Duelist นะคะ แต่ว่าหน้าที่น้อยกว่าค่ะ
Oh yeah, there's the adrenaline.
ส่วนสายสุดท้ายนะคะ สายที่ 4 ก็จะเป็น Sentinel ค่ะ ก็คือฝ่ายตั้งรับแล้วก็ป้องกันนะคะ
Nothing stays hidden from me. Nothing. This goes here. Eagle eye. Cage triggered. Found you. Squash the
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกม VALORANT ที่พูดไป ถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรือว่าคำติชมเนี่ยสามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย